แม่ค้าหายไปไหนนะ แม่ค้าหายไปไสพี่น้องเอ้ย นี่เฮาก็เข้าร้านค้า กินหมู หลักอรดบ่ หลักก็หลักกันแล้วเสียวพี่ช้าง มีหยังกินอยู่เนาะ แขกบ่ได้รับเชิญเข้าไป นี่ชิ้นแห้งพี่น้อง ชิ้นแห้ง แล้วก็ปิ้งไก่ แล้วก็ย่างหูหมู ย่างหูหมูปิ้งไก่ ชิม หนึ่งลูกชิ้น สบายดี พ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนเนาะ ฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศนำเนาะมื้อนี้สาวรจนาก็พาพี่น้องมาเข้าร้านค้า อยู่ชนบทเนาะ บ้านนอกว่ามีหยังแหน่เนาะร้านขายของเพิ่นก็เลยสิมีคือ ในเมืองบ่เนาะพี่น้อง ไปพี่น้องไปเบิ่งกันไป เพิ่นก็มีหลายอย่างเลยพี่น้องมีเกือบสิทุกอย่างพุ่นแหละน้ำเพิ่นก็ มีน้ำ อันนี้ร้านค้าชนบทร้านค้าน้อยเนาะอยู่แถว บ้านเฮานี่แหละบ้านชาวรจนานี่แหละพี่น้อง ขนม นม <laughs> มีทุกอย่าง จะจะผมแป้ง เสื้อผ้าก็มีพี่น้อง เสื้อผ้าเด็กน้อยผู้ใหญ่กางเกงหรือว่าส่งนั่นแหละ
แม่น้อยสิเกิด
พาพี่น้องมาเลาะเนาะ
แม่น้อยเฮ้ยสิเกิด
เลาะร้านค้า ยังบ่ทัน เลือกเบิ่ง บีเอ็มยังได้เกิบพี่น้องเลย เขาหานขาก็ต้องมีการอยากได้นั่นได้นี่
แม่
โดย อุ้ยมันใหญ่
แม่ก็จะ
มีถูกมีเทียน มีทุกอย่างคือกันกับในเมืองอยู่บ่เนาะพี่น้อง ก็เกือบทุกอย่างเลย ซุมื้อนี้ก็บ่ค่อยสิได้เข้าในเมืองดอกพี่น้องเพราะว่าร้านค้าตามบ้านเฮาก็ มีครบเครื่องเลยเนาะ นี่ตู้แสงเพิ่น อืมหมูกระทะเพิ่นก็มีขาย อยู่ในนี้แหละ นี่หัวกัน
ฮัลโหล
ของกินพวกลูกชิ้นพวกหยังตู้แช่พี่น้อง มีเพอ ร้านขายเพอ ร้านขายเพอ เจกันเนาะ ร้านขายเพอของ เจกัน แวะมาอุดหนุนได้เด้อพี่น้อง ร้านเจกันก็มีหลายอย่าง มันใหญ่เอาหาด้วยหน่อยแน่ เอาเว้าก่อน เบิ่งแน่พี่น้องเกิดเบิ่งใหญ่ก็สิเอา โอ้ยตาย บ่ บ่ได้ไปมาหาเบิ่งดูมาหาคู่น้อยๆดูค่ะ
อืมอืมแต่ก็มี
มีเกิบเนาะ
แต่ได้เอามี
นี่เด้คู่น้อยก็มีได้ล่ะ ขวดมวย กุบกระสอบมีเบิด เตาเนาะพี่น้อง
ง่ายสุดนี่
เสื้อโอ้
อืมเอาต้นน้ำแต่งใส่หมอ
แต่เราจะน่ากับเขาดูอยู่แต่ว่าบ่ได้เคยมาเลาะนั่นนี่นะว่ามีหยังแหน่เนาะ อ่านเพิ่นก็ได้
มึงเบิ่งดูซ้อมสิไปยังไง
เฮ้ยมึงบอกเลยมึงบอกมาเลยว่ามันมึงขาย
ขายได้หรือเปล่าบอกขายได้ นี่นี่
ตอนนี้ซื้อหมู มึงย่างมึงทอดนี่ เหรอ ไอ้เนี่ยมึงทอด มึงขายอย่างไรชิ้นละพันกีบอ่ะ ชิโปรโมทไหนนี่ <laughs> สิ้นละพันกีบพี่น้อง <laughs> เจ๊การขายสิ้นละพันกีบ <laughs> แวะมาอุดหนุนได้
อ่า มึงจะเอาเท่าไหร่ นี่จะพัน
สิบ ดึงหมื่นซื้อหนึ่งหมื่นเพื่อจะขายให้นี่จักสิ้นเนาะพี่น้อง โมเมนต์หน่อยๆได้หนึ่งหมื่น
หมื่นบาท
หนึ่งหมื่นกีบ <laughs> เอาคือบ่ซับสะ
เออก็สิซ้ำให้อีดอก
คือเอาใส่ถุงไป
แน่
ติดข้างแน่บ่นี่นี่
เออ
โอ้ยกูสิบ้าตายไม่ค่าติด <laughs> สั่งกิโลข้างแน่พี่น้องเอ้ย ไม่
สิเอามันมันออก
ไม่ใช่ร่องหรอกเพิ่นนั่นเห็นถ่ายลงเพิ่นว่าอุ้ยอยากกินเพิ่นอยากกิน อันนี้มึงหมื่นกีบนะ
แม่
คือได้หลายแท้เนาะพี่น้อง <laughs> หนึ่งหมื่นได้ซ้ำนี้ ก็เราสิได้หลายกว่านี้
มันเศรษฐกิจมันก็แพง สิบพันอะไรได้นี่นะ ตื้มให้ซื้อ
โอ้ยเติมก็เติมสีอ่อนๆแน่อันนี้เติมหยาบๆซะกินได้บ่
บ่หยาบนะ พอดีกิน
เอ็งไปอันตลาดอันบ้านอำเภอนั่นหูละ อะไรวะ สี่สี่สิบ ห้าสิบบาท
เออ
บนหูมันเด้ ห้าสิบบาท
ให้มันเบิดหูก่อนสิเอามาให้ขายให้
มัน
มันอันนั้นเด้
เป็นหูอันนี้เป็นคอมันชั้นคอมันก็ต่างหากเลยสี่สิบบาท
อ่า เออ ทานั่นก่อน
ถ้ายังมัน
มันมันเอามาเอาในบ้านเฮาเด้มันแพง
เขาจะขายในราชบัณฑัน
อุ้ยโลหนึ่งร้อยกว่าบาท ร้อยเท่าไหร่
โลละร้อยกว่าบาท
เออโลร้อยร้อยเศร้าก็เด้องูมัน
แต่เขาซื้ออยู่ฝั่งไหนแต่เขาซื้อสดก็ถืออยู่ได้เนาะ
อืม อ่า
เป็นหัวก็ถือได้เนาะ
อ่าไอ้มันแพงเฮ้ยกูกะ จะสิได้เท่าไหร่กูยังไม่ได้ทุนเลยกูซื้อเจ็ดสิบพัน กูเอามาลอง นี่กูหักขายได้สามสิบพันกีบ ค่าพักกูก็ได้
ก็ดีเลยสามสิบพันกีบเลยเนาะก็ใกล้สิฮอดทุนน่ะดิก็ยังหลายเติบ หาก็กินยาลดหุ่นบ่เดี๋ยวนี้
กินอยู่ไหน
ลงจักกิโลแหละ
ต้องไล่โลเติบไปได้ไหม
ลงอยู่บ่
กูแบบขึ้นไล่โล
มันเฮ็ดแนวใด มันเฮ็ดให้บ่ให้อยากกินข้าวบ่
กินเขามันกินแซ่บอยู่นะมันหัก
อืม
กูแบบขึ้นไล่โลแบบมันเป็นแบบว่ามันเบากว่าต้นมาโตเลย
เออ ผู้หนึ่งขึ้นหลายโลผู้หนึ่งลงหลายโลตกลงมันดีหรือมันบ่ดีวะ
จาก ขึ้นไล่โลเลยในคิวมันบ่ได้กินประจำ
เอามาเปลี่ยนเอา
กินประจำ
พอแล้ว
สีเหลือง
โพดโพดแล้วนี่เขาโรงเรียนกูว่าสามปี <laughs> เนาะพี่น้อง เนาะพี่น้อง หนึ่งหมื่นกีบก็ได้แต่หูหมูได้สำนี้พี่น้อง ได้หลายได้หลาย <laughs> หนึ่งหมื่นกีบได้นี่ ได้หลาย อยู่เมืองลาวเฮาเนาะ ชนบทก็ขายสิหลายๆนี่ <laughs> มันจังได้ขายดีเนาะพี่น้องมันมีรายได้หยังเนาะ แม่ค้าเพิ่นก็ใจดีแถมมีแต่แถมกับแถมก็เลยได้ธงบางใหญ่สิบพัน
แม่ค้าแถมลายเดียวกันแม่ค้ามีเงินซื้อต่อไปบ่
มีน้ำจิ้มน้ำ
กูเราอยากขายให้พี่น้อง
น้ำ น้ำจิ้มรสเด็ดเพิ่นว่าแซ่บเพิ่นว่า
ขายให้พี่น้องนี่จะเจอกับเจอ เห็นมันห้องเล่นสบายเห็น
<laughs> เอาบ่อยากขายพี่น้องก็ไปแวะร้านอื่นก็ได้เนาะพี่
<laughs>
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้นะพี่น้องเข้าร้านค้าก็ได้หูหมูสิบพันกีบนี่แหละพี่น้องเงินสิบพันก็ได้แต่หูหมูเนาะเมื่อ <laughs> บ่ได้หลายอย่างนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะพี่น้องกดกระดิ่งเพื่อจะได้เห็นคลิปใหม่ๆของสารจนาเนาะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายพี่น้องพบกันคลิปหน้าไปเมื่อบัดนี้